ดราม่าแล้ว คุณปู่ไพวงษ์ซื้อรถป้ายแดงให้หลานสาวน้องปีใหม่ เรียกได้ว่างานนี้เจอดราม่าแล้ว คุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ซื้อรถป้ายแดงให้น้องปีใหม่ ชาวเน็ตถามขับเป็นแล้วหรอ เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านแอฟทักษอรและสงกรานต์เตชะณรงค์ได้เลิกรากันไปเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังสามารถเจอกันได้ และในโอกาสสำคัญทางด้านสาวแอฟทักษอรไปหาคุณปู่ไพวงษ์ที่บ้านด้วย ซึ่งทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ก็สนิทสนมกับหลานสาวน้องปีใหม่มากเลยทีเดียวล่าสุดทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ได้ออกมาโพสต์โมเมนต์ฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องปีใหม่ พร้อมหน้าพร้อมตากับครอบครัวเตชะณรงค์แถมงานนี้ทางด้านคุณปู่ไพวงษ์ยังได้เซอร์ไพรส์ของขวัญชิ้นโบแดงให้กับน้องปีใหม่ ด้วยการถอยรถป้ายแดงให้กับหลานสาวด้วย ซึ่งทางด้านอดีตลูกสะใภ้อย่างแอฟทักษอรก็ได้เข้ามาคอมเมนต์คุณปู่ไพวงษ์ด้วยว่าขอบพระคุณค่ะคุณปู่ ในขณะเดียวกันกลับมีดราม่าจากชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์ถามกันเพียบเลยว่าซื้อให้แล้วหลานขับเป็นแล้วหรอ อายุเพียงเท่านี้เอง โดยงานนี้ต้องบอกเลยว่าทางด้านชาวเน็ตเป็นจำนวนมาก ต่างก็เข้ามาตอบโต้แทนพร้อมบอกว่าเขาเป็นลูกคุณหนู มีคนขับรถให้ ไม่จำเป็นต้องขับเองเนอะ งานนี้เรียกได้ว่าแต่ละคอมเมนต์ที่เข้ามาตอบแทนแซ่บจนต้องซูดปากกันเลยทีเดียว